ข่าวไวที่เป็นข่าวดีต้องโทรไปหาน้องเขาก่อนนะครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ อ่า นี่พี่หมอคอมจากบริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus นะครับ น้องอุ้มใช่ไหมครับผม
ใช่ครับผมสวัสดีครับ
แม่ ครับสวัสดีครับ น้องอุ้มครับ ได้ข่าวมาว่าหลังจากที่ดูรายการป้ายยากดพี่เอกลักษณ์ไปกดตู้ SCB นะครับตู้ เอ ที เอ็ม เนาะ
อ่าใช่ใช่ใช่ครับตู้ที่มันพูดได้ครับ
อ่า อ่า แล้วก็ในนั้นเรามีการแบบให้ข้อมูลแต่ว่าพี่กับเอกลักษณ์บอกว่ายังไม่ได้ลอง น้องอุ้มก็เลยได้ไปลองมาบอกว่ามีข่าวด่วนข่าวไวมาบอกกับพี่หมอคอมเพื่อให้บอกต่อกับเพื่อนๆว่าอะไรครับผม
คืออ่าที่พี่เอกลักษณ์ลองเนี่ยได้ลองกับอ่าตู้แล้วก็กดกับบัตรของไทยพาณิชย์นะครับ
ครับผม
แล้วผมเนี่ยไม่มีบัตรอ่าของไทยพาณิชย์นะครับผมมีแต่บัตรกรุงไทยกับกสิกรก็เลยลองเอาบัตรกรุงไทยไปลองกด
อืม
เพราะว่าไอ้ตรงหน้าหอผมมันมีอยู่ตู้นั้นตู้เดียวนะครับปรากฏว่า
อ้าวแล้วแล้วแล้วมีมีเบลอย่างที่พี่เอกว่าไหมด้านขวามือบน มีเขียน
มีครับพี่มี
อ่าก็คือเป็นตู้กลมๆมีเบลเขียนว่า
เป็นตู้ที่เป็นเป็นปุ่มกลมๆครับกดแล้วดังตู้ดครับ
อ๋อ ครับผม ผลปรากฏแว่อืมว่า
ผลปรากฏว่าดังครับ
อ่า โอ้ อันนี้
โอ้โห
ต่อยอดจากอ่าป้ายยาในอันนั้น แต่อันนี้เป็นเราต้องบอกว่าอันนี้เป็นอยู่ในข่าวด่วนข่าวไวนะครับ ยืนยันว่าบัตรธนาคารอื่น แต่อันนี้ทดลองกับบัตรกรุงไทย เสียบแล้วก็กดด้านขวามือบน
ครับผม
กรุณาสอดบัตรค่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็บอกให้ใส่รหัสแล้วก็บอกให้กดปุ่มขวาบนยืนยันอีกทีหนึ่งครับ
อ่า อืม สรุปคือใช้บัตรธนาคารอื่นก็กดได้ใช่ไหมครับ
กดได้นะครับผม
แม่แต่มีข้อสังเกตนิดนึงคือถ้ากดต่างธนาคารเดือนหนึ่งเกินกี่ครั้งระวังเสียค่าธรรมเนียมนะครับใช่ไหมครับน้องอุ้ม
<laughs> ใช่ครับอันนี้ต้องรับผิดชอบนะครับ
อื้อหือน้องอุ้มครับ
<laughs> ครับผม
เมื่อไหร่จะมีสื่อไหมอุ้ยทวงกลางรายการเลยครับผม
โอ้โหอุ้ย
โอ้ย
อ๋ออ๋อนี่พี่หมอคอมอัดรายการเหรอครับ
อ่าอันนี้ครับเพื่อนๆครับนี่คือรายการน้องอุ้มไม่ทราบเลยนะครับเพื่อนๆเราโทรมาเพื่อให้อัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับผมอ่า
อ๋อโอ้ยินดีด้วยครับ
อ่า แม่น้องอุ้มครับ
ครับผม
มีอะไรอยากจะสื่อสารกับเพื่อนๆครับในการใช้งานเทคโนโลยีสักนิดหนึ่งครับผม
ก็เดี๋ยวนี้เอ่อเทคโนโลยีก็ออกกันมาใหม่เรื่อยๆก็ก็ใครมีอะไรดีๆที่คิดว่าอยากจะ อ่า สามารถที่จะเป็นประโยชน์กับคนอื่นได้ ก็อยากให้ช่วยกันนำมาบอก นำมาแชร์กัน อะไรประมาณเนี้ยครับ
ได้ครับแหมต้องขอขอบคุณในส่วนของจริงๆความรู้มาจากเพื่อนๆที่แชร์กันผ่านไลน์ผ่านเฟซเนาะเรื่องของการกดตู้ SCB แต่ว่าพี่เอกลักษณ์เปิดหัวโดยการไปทดลองกดให้เราได้ฟังจริงๆและ
ใช่ครับ
น้องอุ้มต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่น้องอุ้ม จี ที อาร์ Music เนาะใช่ไหมพี่อ่า
<laughs>
ก็ได้มาต่อยอดความรู้ให้กับเราไปทดลองกับบัตร เอ ที เอ็ม ของกรุงไทยที่เสียบกับตู้ SCB ก็ยืนยันว่าได้อีกหนึ่งเสียงนะครับผม
ได้ครับผม ขอบคุณพี่หมอคอมด้วยครับ
แม่ขอบคุณน้องอุ้มนะครับที่มาร่วมแบ่งปันกันครับข่าวด่วนข่าวไวจากบริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่พัทต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วผมและน้องอุ้มลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ